Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast ปูดกลางสภา สองสสหญิงเพื่อไทย ถูกคุกคาม ห้ามอภิปรายแตะประยุทธ์ ประเสริฐ ปูดกลางสภา สองสสหญิงเพื่อไทย ถูกเจ้าหน้าที่คุกคาม ห้ามอภิปรายแตะบิ๊กตู่ ที่รัฐสภา นายประเสริฐจันทรรวงทอง สสนครราชสีมา เลขาธิการพรรคเพื่อไทย อภิปรายต่อที่ประชุมสภา ในญัตติอภิปรายทั่วไป เพื่อซักถามข้อเท็จจริง หรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี โดยไม่ลงมติ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ว่า ตลอด เจ็ด ปีของการบริหารราชการแผ่นดิน ของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ใช้การบริหารที่นำโดยกองทัพ อ้างความมั่นคง ทำให้การปฏิรูปราชการไม่เป็นรูปธรรม สร้างระบบรัฐราชการเป็นใหญ่ เพื่อให้ตนเองคุมอำนาจเบ็ดเสร็จ คือการสร้างฐานอำนาจใหม่ให้พวกพ้อง นับหนึ่งไม่ถึงร้อย การโยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งของหน่วยราชการใช้เส้นสาย ทั้งนี้ ระบบเศรษฐกิจล้มเหลว และการเมืองล้าหลัง พบการต่อรองผลประโยชน์ และเป็นยุคที่สิทธิเสรีภาพของประชาชนตกต่ำ นายประเสริฐอภิปรายด้วยว่า สำหรับประเด็นทุจริต เช่น การจัดซื้อวัคซีนซิโนแวค ราคา เก้า เหรียญต่อโดส ขออนุมัติงบ สิบเจ็ด เหรียญต่อโดส ซื้อ สามสิบ ล้านโดส ปัจจุบันพบว่าวัคซีนใกล้จะหมดอายุ หรือการจัดซื้อถุงมือยางของอคส ที่รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องบอกว่าเป็นเพียงบุรุษไปรษณีย์ แบบนี้จะมีรัฐมนตรีทำไม นอกจากนั้น ตนขอฝากคำถามไปถึงนายกต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ความจริงใจต่อการส่งเสริมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ ให้ใช้สิทธิได้ตามรัฐธรรมนูญ เนื่องจากก่อนการอภิปรายทั่วไป พบว่ามีสสหญิงของพรรคสองคนถูกคุกคาม คือนางสมหญิงบัวบุตร สสอำนาจเจริญ พรรคเพื่อไทย และนางมุกดา พงสมบัติ สสขอนแก่น พรรคเพื่อไทย พบว่ามีเจ้าหน้าที่มาสอบถามลูกชายเพื่อถามถึงเจ้าตัว ถึงการอภิปรายนายกวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ โดยพูดทำนองว่าอย่าให้อภิปราย ตนมองว่านี่คือการคุกคาม ผมขอถามนายกด้วยว่า ที่บอกว่าจะเป็นประธานจัดการประชุมเอเปก เดือนพฤศจิกายนปี หกห้า คิดอย่างไร ในการดำรงตำแหน่ง แปด ปี ที่จะครบกำหนดเดือนสิงหาคม เพราะนายกดำรงตำแหน่งเกิน แปด ปีไม่ได้ ตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดต้องครบ แปด ปีในเดือนสิงหาคมนี้ จะเป็นต่อไม่ได้ นายประเสริฐกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตาม หรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ